ก็ออกมาแล้วเหลือ 56 ตำแหน่งงานนะครับพอเมื่อเราวิเคราะห์ออกไปแล้วเราก็จะรวมทักษะที่เหมือนกันมาเป็นตำแหน่งงานเดียวกัน นะครับ เราก็จะเหลือประมาณ 56 ตำแหน่งงานนะครับ เมื่อเราได้ชื่อตำแหน่งงานแล้วเราก็จะเริ่มวิเคราะห์ว่าตำแหน่งงานนี้นะครับ มีงานหลักอะไรบ้างมีงานย่อยๆอะไรบ้าง ขอไปเร็วๆแล้วไปเรื่องดีเทลว่า วิเคราะห์งานหลักต้องทำยังไงวิเคราะห์งานย่อยทำยังไงนี้ต้องคุยกันสอง
แรงงานโดยรวม ซึ่งอันนี้เป็นคล้ายๆทฤษฎี แต่ว่าในทางปฏิบัตินั้นท่านวิทยากรทุกท่านก็ได้นำเสนอให้พวกเราตามที่เวลาจะอำนวยให้ อยากจะเรียนท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านเป็นผู้ประกอบการ ข้าราชการเองทุกวันนี้ก็ต้องมีมาตรฐานการทำงานเหมือนกัน หลายท่านคงจะได้ยินข่าวว่าถ้าเผื่อใครไม่ได้ตามมาตรฐานที่ทางกกมรก็กำหนดนั้นเขาก็จะมีมาตรการ เช่นในหลายปีที่ผ่านมามีโครงการ Early Retirement ในวันนี้ 2 มีนาคมเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ซึ่งตรงนี้จะทำให้ผู้คนทั้งผู้ประกอบการลูกจ้าง แล้วก็นายจ้างรวมทั้งบรรดาภาครัฐภาคเอกชนได้ตระหนักว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญระดับชาติที่ทุกคนจะต้องหันมาให้ความสนใจใส่ใจและก็นำเอาไปปฏิบัติ ที่อาจารย์เขมทัศน์พูดประโยคนึงผมยังรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีมากก็คือ มีมาตรฐานแล้วต้องลงมือปฏิบัติ และต้องมีไหวพริบปฏิภาณในการที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และที่สำคัญที่สุดต้องมีการสื่อสาร ไม่ใช่ว่านั่งทำแล้วอมพนำแล้วก็นั่งคิดอย่างเดียวอ่านแล้วเธอจะรู้สึกถ้าอย่างนั้นคงไม่ได้ก็คงจะต้องมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างมาตรฐานเพื่อให้เกิด มาตรฐานจริงๆ และที่สำคัญที่สุดก็คือคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณของการประกอบวิชาชีพในทุกอาชีพ รวมทั้งผู้ที่จะทำหน้าที่อย่างที่ท่านอาจารย์ศรีสมรพูด ผู้ที่จะทำหน้าที่ไปตรวจเขาตัวเองก็ต้องมีมาตรฐานก่อน จะสอนเรื่องความซื่อสัตย์ตัวเองก็ต้องมีความซื่อสัตย์ให้เป็นที่ประจักษ์ จะสอนเรื่องอะไรตัวเองก็จะต้องทำสิ่งนั้นก่อนเป็นต้นแบบ แต่ถ้าสมมติว่าคนไม่แน่ใจในตัวผู้ตรวจสอบ หรือว่าแม้จะได้ใบรับรองแล้ว แต่ก็ไม่มีคุณค่าไม่มีความหมายถ้าเผื่อใบรับรองนั้นสังคมไม่ให้การยอมรับหรือไม่เชื่อถือ สิ่งนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญซึ่งเป็นจรรยาบรรณเบื้องต้น ผมอยากจะเรียนว่าเป็นอาจารย์สอนหนังสืออยู่ในมหาวิทยาลัย หลายแห่งเห็นว่าขณะนี้เด็กจบปริญญาเยอะแยะไปหมดเลย ปีปีนึงเป็นล้านคน ได้ปริญญาทุกคน แล้วเดี๋ยวนี้ท่านทั้งหลายเห็นไหมครับ บางมหาวิทยาลัยเขาพูดล้อเล่นหรือจริงก็ไม่รู้ มีสโลแกนว่าจ่ายครบจบแน่ แล้วเสร็จแล้วก็จบมา ก็มีใบ แต่ก็ไม่มีมาตรฐาน ธุรกิจเขาก็บอกว่าเอาเข้ามาก็ไม่รู้เอาเข้ามาทำอะไร เพราะไม่สามารถที่จะทำงานได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ที่ทำงานที่เกี่ยวข้องก็คงจะต้องตระหนักว่ามันเป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้หรือไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ามาตรฐานฝีมือแรงงานของลูกจ้างหรือของผู้ปฏิบัติงานเท่านั้น นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณคุณสิรินันท์อ่อนละมุนผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมมาตรฐานฝีมือแรงงาน ขอขอบคุณหม่อมหลวงพลธริศสมิติผู้อำนวยการสำนักพัฒนามาตรฐานและทดสอบฝีมือแรงงาน และขอขอบพระคุณท่านผู้อนุมัติโครงการเพื่อให้มีการเสวนาและจัดงานในวันนี้คือท่านนครศิลปอาชาอธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงานความจริงผมมาที่กระทรวงแรงงานหลายกรมเขาเรียกกันย่อๆว่ากรมพัฒน์กรมจัดกรมจังหวัดอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกย่อๆกันแต่ว่านานๆได้เรียกเต็มๆทีหวังว่าคงเรียกถูก ในท้ายที่สุดนี้ต้องขอขอบพระคุณวิทยากรทั้ง5ท่านนะครับดร.นิพนธ์ซึ่งไปแล้วเข้าใจว่าคงจะพ้นประตูไปแล้ว อาจารย์เขมทัศน์ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ยุพลผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมรและคุณเสวียนซึ่งแปลว่าวน และสุดท้ายก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่ปรึกษา อธิบดีท่านโกวิทใช่ไหมครับ ชื่อโกวิทใช่ไหมครับขอท่านโทษทีที่ได้กรุณาเป็นผู้ที่ ให้เกียรติขึ้นมาถามเพียงคนเดียวเพราะผมรู้ว่าเวทีอย่างนี้ถ้าเผื่อไม่มีผู้เริ่มต้นจะไม่มีผู้ตาม เพราะนั้นก็ขอขอบคุณท่านโกวิทที่กรุณามาตั้งคำถามคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้ด้วยส่วนผมชื่อสุรวัฒน์ชมพูพงศ์ ผมเป็นวิทยา
สวัสดีครับ
น่าจะมีภาพข้างบนด้วยอ่ะ เนาะ แสดงว่าเขาไม่กลางเนาะเขาจุดแค่นั้น เพราะว่าโพเดียมมันบังใช่ไหมครับน่าจะ แผ่นเลยร้องสดเนี่ย มันมีเครื่องดนตรี เมื่อยขาไหมเนี่ย ทั้งวันแล้วตั้งแต่เช้า แต่งตัวไม่หมด นี่อย่างนี้ดิถึงยังไม่บอก ลงมาห้ามใส่เสื้อเยอะ เลยต้องไปซื้อสอยมาใหม่ ใส่เสื้อเหลืองมาตั้งเป็นปีอะ2 ปีกว่า เหลือง
พระเจ้าอยู่หัวประชารู้ทั่วพระองค์คือพ่อชาวไทย พ่อชาวไทย กรุณาธิคุณทรงเกื้อกูลแรงงานเสด็จเป็นองค์ประธานให้แรงงานของไทยพิธีเปิดงานแข่งขันกีฬาทางแห่งชาติพระองค์มีความสามารถมีจุดมุ่งหมายให้แรงงานของไทยได้พัฒนาตนเอง แล้วฝีมือจะได้เก่งเศรษฐกิจได้ก้าวไกล ฝีมือแรงงานแห่งชาติ 2 มีนาคมนั้นต้องจัดงานทุกปีไป ทุกปีไป การฝีมือแรงงานแห่งชาติ แล้วแห่งชาติเป็นสามระดับเกณฑ์ที่ใช้ได้หนึ่งคือระดับต้นความรู้สามารถผ่าน ในสาขานั้นๆที่ได้กำหนดเอาไว้ แล้วเอาไว้ระดับสองระดับกลางมีความสามารถเชื่อถือใช้อุปกรณ์เครื่องมือได้ถูกต้องมันมา ที่ภาพเป็นความที่ถูกควบคุม แล้วควบคุมหลักการสู่การพัฒนา กลุ่มอาชีพภาคบริการอนาคตก้าวไกล
ประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงาน ประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงานดูฝีมือเรานั้นระดับดีเพียงใดประโยชน์ของมาตรฐานฝีมือแรงงานดูฝีมือเรานั้นระดับดีเพียงใดที่จุดบกพร่องตรงไหนได้แก้ไขปรับปรุง แล้วปรับปรุงฝีมือเราจะได้รุ่งและได้เลิศวิไล เลิศวิไล
ประโยชน์ต่อนายจ้าง ทางที่ดีบุคลากรที่มีความสามารถมากมายสร้างความน่าเชื่อถือมีฝีมือเชื่อมั่น
แล้วเชื่อมั่น
นี่แหละคือมาตรฐานของแรงงานคนไทย ประโยชน์ต่อประชาชนที่ทุกคนจะได้รับสินค้ามีคุณภาพและมีความปลอดภัยลดเสียค่าใช้จ่ายได้กำไรเหลือล้น